ครสั้น FC เรื่องตำรวจใจดี vs ตำรวจใจร้าย ถ้าใครกดหมดแล้วไปดูกันเลยค่ะ ตำรวจใจดี วันนี้ไม่มีงานอะไรทำเลย เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว โอ้ย ไปหาอะไรทำดีกว่า เอาหมวกฉันหายไปไหนเนี่ย สงสัยลืมไว้ที่ไหนที่หนึ่งแหละไปหาดูดีกว่า เฮ้ย ถ้าหายนี่โดนครูโดนเจ้านายว่าแน่ๆ รีบไปหาที่แบบเกิดเหตุเมื่อกี้ดีกว่า โอ้ ที่เกิดเหตุเหตุดับลงแล้ว ไปถามคนนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พอดีเห็นหมวกตำรวจของฉันไหมคะ หมวกสีน้ำเงินเหรอครับ ใช่ค่ะ โอเคครับ ผมเห็นแล้วครับ ไหนคะ โอ้พอดีผมเก็บไว้ให้คุณเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับ ถ้ามีอะไรแจ้งหาฉันได้นะคะ ไม่เป็นไรครับ ไปดีกว่า หาเจอแล้ว โล่งอกไปที ตืดตืดตืด เอ๊ะ ใครโทรมาเนี่ย เดี๋ยวขอจอดรถรับสายก่อนนะ เฮ้ย จอดรถรับสายก่อน ฮัลโหลค่ะ ช่วยฉันด้วยได้ไหมคะ อะไรคะ มีใครไม่รู้ค่ะ เขาขโมยเงินฉันไป ที่ไหนคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตซอย 6ค่ะ ประมาณแถวถนนอะไรไม่รู้ค่ะ แต่อยู่ใกล้ๆคุณนี่แหละค่ะ หรอครับ เอ้ยหรอคะหรอคะ ฉันพูดครับทำไมวันนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวรีบไปนะคะ ครับครับ เอ้ยไม่ใช่ ค่ะค่ะ ไปหาดีกว่า เฮ้ย โอ้โห นี่แหละซูเปอร์มาร์เก็ตนี้แน่ๆ เฮ้ย เอ๊ะ ใครมา เฮ้ย ตำรวจมาเหรอเนี่ย ต้องหาบ้านพักมาอยู่ก่อนแล้ว แถวนี้ไม่น่าปลอดภัย รีบไปก่อนดีกว่า เฮ้ย โอ้ยเห็นเราไหมอะ หวังว่าตำรวจเขาจะไม่เห็นเรานะ แอบใต้สะพานก็คงต้องเห็นอยู่ดีเข้าบ้านก่อนแล้วกัน ไม่เห็นเราใช่ไหมเฮ้ย เราถ้างั้นเราแอบตรงนี้ก่อนละกันนะ ค่อยเข้าไปในบ้านเพราะว่าแม่เรายังไม่เปิดประตูให้ ไปบอกเขาดีกว่า ว่าอะไรหายไป เอ๊ะ เจ้าของร้านร้องไห้ ไปบอกดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ อะไร ทำไม เป็นอะไร หนูโดนขโมยค่ะ อะไร ขโมยอะไร ขโมย ขโมย ขโมยเงิน กี่บาทจ๊ะ ประมาณ 2,000 บาทอะค่ะ โอ้โห 2,000 บาทเลยเหรอ ใช่ค่ะ <laughs> ลักษณะโจรเป็นยังไง ผมสีดำ ใส่เสื้อสีขาวดำ แล้วก็ใส่หน้ากากสีดำค่ะ แล้วก็ผมตั้งแบบนี้ไหมจำไม่ได้อะค่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวจะรีบตามหาให้อย่างเร็วไวเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ตำรวจใจร้าย เหนื่อยจังเลย วันนี้ไม่อยากไปไหนเลย ไม่อยากไปทำงานที่ไหนเลย โอ๊ย ลืมหมวกอีกแล้ว อารมณ์เสีย เกลียดไปทำงานจังเลย เฮ้ย ไม่อยากไปเลย ยังไงก็ต้องไปอะเนอะ โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้ ไปทำงานได้แค่ 2,000 3,000 เอง ไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ไม่อยากทำงานเลย เฮ้ย เหนื่อยใจ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ย น่าเบื่อไปดีกว่า สวัสดี สวัสดีค่ะ ทำไมวันนี้ดูหน้าเครียดๆคะ ถามได้อะ ฉันเหนื่อยไง เฮ้ย เหนื่อยใจ เอานี้มากินดีกว่า ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เฮ้ย ใครโทรมาอีก อะไร โอ๊ย โอ๊ย เมื่อกี้ ไปหาแม่ดีกว่า ฮะ แม่ แม่ครับ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับ เฮ้ย ไปหาหมอก่อนละกัน 2 เดือนผ่านไป ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เพราะอาจจะสั้นหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะมี EP 2 นะทุกคน เพราะจะจบเพราะว่าหนังมันเละไปแล้วอะทุกคน <laughs> และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ขอโทษที่ไม่ลงคลิปนะเมื่อวาน <laughs>